Om Shanti วันนี้วันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เพื่อที่จะสร้างความก้าวหน้าให้ตื่นขึ้นมาในชั่วโมงเช้าตรู่ของน้ำทิพย์ แล้วจดจำพ่อ เพื่อที่ จะสร้างความก้าวหน้าให้ตื่นขึ้นมาในชั่วโมงเช้าตรู่ของน้ำทิพย์แล้วจดจำพ่อ ตอนเช้าตรู่นั้นเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะหารายได้ คำถามของเมรีในวันนี้อะไรคือพื้นฐานของการที่จะอยู่อย่างปลอดภัยได้ตลอดเวลา อะไรคือสภาวะซึ่งลูกๆนั้น อยู่อย่างปลอดภัย คำตอบสีหมัดของพ่อจะทำให้ลูกคงอยู่อย่างปลอดภัย ลูกจะไม่เคยมีประสบการณ์กับความทุกข์ หรือปัญหาใดๆ ลูกลูกจะมาเป็นผู้ที่มีโชค ที่ลูกนั้นไม่สามารถที่จะได้รับความเจ็บปวดในหนทางใดๆ และร่างกายของลูกก็จะเป็นอิสระจากโรคภัย ให้ร้องเพลงสรรเสริญในโชคของลูกอย่างต่อเนื่อง ผู้ที่จดจำพ่อได้ในขณะที่นั่งและเคลื่อนไหวไปถูกกล่าวว่าเป็นลูกที่มีโชค ผู้ที่คงอยู่อย่างปลอดภัย สาระของคุณธรรมในวันนี้ จุดแรก ให้ไปสู่การแสวงบุญ ที่แท้จริงด้วยโยคะสติปัญญาของลูก อย่าได้สูญเสียโชคของลูกโดยการไล่ตามทรัพย์ที่เสื่อมสลาย ให้หารายได้ที่แท้จริง จุดที่สองจงมาเป็นนักบุญที่สมบูรณ์ด้วยจิตใจของลูกร่างกายและทรัพย์ของลูก ให้ประกันทุกสิ่งที่ลูกมีถึงยี่สิบเอ็ดชาติ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกมีพลัง ของสติปัญญาที่สูงส่งและ มีประสบการณ์ในการสัมผัสของพระเจ้าแล้วจงมาเป็นนายผู้ทรงอำนาจ ขอให้ลูกมีพลังสติปัญญาที่สูงส่งและมีประสบการณ์สัมผัสของพระเจ้าแล้วจงมาเป็นนาย ผู้ทรงอำนาจ สติปัญญาที่สูงส่งก็ยังอ้างถึงว่าเป็นพลังของสติปัญญาและด้วยพลังของสติปัญญาของลูกนี้ลูกสามารถจับพลังทั้งหมดได้จากพ่อแล้วมาเป็นนายผู้ทรงอำนาจ มีพลังของ
You have the power of
วิทยาศาสตร์
that enables
สติปัญญา
experience
วิทยาศาสตร์และนั่นก็เป็นสติปัญญาทางโลก
You can
เพราะฉะนั้น
pure touching
พวกเขาสามารถคิดถึงบางสิ่งของโลกนี้
every action
และวัตถุธาตุนี้ได้
the power
ลูกมีพลังของสติปัญญาที่สูงส่งที่จะทำให้ลูกมีประสบการณ์ในการบรรลุผลของพระเจ้า ด้วยสติปัญญาที่สูงส่งลูกสามารถที่จะมีประสบการณ์กับการสัมผัสที่บริสุทธิ์จากพระเจ้าและมีประสบการณ์กับความสำเร็จ
The light
ใน
and might
ทุกๆการกระทำที่ลูกแสดงด้วยพลังของสติปัญญาที่สูงส่งลูกสามารถปราบมายาได้
and give
ในการโจมตีต่างๆที่เธอทำต่อต้านลูก
true servants.
คติพจน์ในวันนี้
Acha.
ผู้ที่เป็นนายพระอาทิตย์แห่งความรู้และให้แสงสว่างและพลังแห่งความรู้กับทุกๆคน
Sons
คือผู้รับใช้ที่แท้จริง
everyone
ผู้ที่เป็นนายพระอาทิตย์แห่งความรู้และให้แสงสว่างและพลังแห่งความรู้กับทุกๆคน คือนายผู้รับใช้ที่แท้จริง
those who are sons of
อัจฉะโอมชาน
give
ติ
everyone the light and might of knowledge are true servants. Acha. Om Shanti.